สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม PUBG นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในโหมด Zombie Survival ซึ่งโหมดนี้จะมีด้วยกัน 10 wave แต่ละ wave นั้นก็จะมีซอมบี้ อย่างต่ำก็100กว่าตัว ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็โหมดนี้ถึงตายไป ก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดเราสามารถผ่านด่านได้ เราก็ได้เกิดใหม่อีกทีนะ ซึ่งเริ่มแรกมาเราจะมีแค่ปืนพก และก็ต้องยิงซอมบี้เพื่อเก็บเหรียญซื้อของต่างๆอ่ะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเลยแล้วกัน สวย รีลูกไปเพื่อน รีลูกก่อนรีลูกด้วยรีด้วยรีด้วย มา ผู้ยิงโดนไหมเนี่ย โอเค wave แรกซอมบี้แต่ยังง่อยๆอยู่นะ ถ้าวิ่งก็ตลกเลย <laughs> wave แรกซอมบี้จะยังง่อยๆอยู่ นี่มายืนดักตรงนี้เลยรีลูกอย่าเพิ่งเฮ้ยรีลูกก่อน เอ้ยมาไง ตกใจหมดไอ้บ้าบอ ซอมบี้เหลือ50กว่าตัว รีลูกอีกแล้วแม่งเอ๋ย อุ้ยหลังเข้าหลบทัน เฮ้ยตันตันต้องห้ามตัน ตันไม่ได้ตันไม่ได้ถ้าวิ่งติดแล้วแย่เลย รีลูกอุ้ยเกือบ โอเคสวย ระเบิดเราก็มีแต่ยังไม่จำ น่าจะยังไม่จำเป็นต้องใช้ เฮ้ย เฮ้ย กระสุนโอเค ลูก อู้ยิงอะไรเนี่ยโอ้ ไม่ต้องมองอ่ะรีลูกแป๊บหนึ่ง หมดยางซอมบี้เหลือตัวเดียวตัวนี้แหละ ไอตัวนี้แหละมา ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้ง่ายๆโอเคเวลามีไม่เยอะซื้อปืน ลูกซองนี่แหละของดีแม็กอ้าวเวรกรรมซื้อแม็กไม่ได้ ลูกซองมี70ลูกว่ะถ้ามีแม็กก็แจ๋วเลย ไปดักเหมือนเดิม ต้องลูกซองแล้วจังหวะนี้ มีแม็กไม่ทันถ้าได้แม็กมันจะ work มากเลยจะรีลูกได้เร็ว โคตรดีเลย ดักยิงตรงขอบวงเลยไม่ต้องเข้า เอ้าลูกหมด เฮ้ยหลุด อุ้ยหลุด เฮ้ยลูกหมดแม่งลูกหมดอีกแล้ว วิ่งวนวิ่งวน แต่วิ่งวนใช้ได้เสมอ ถ้าซอมบี้มันยังน้อยตราบใดที่ มันยังซอมบี้มันยังน้อยอยู่นะ โอเคหลังเคลียร์ หน้าไม่เคลียร์ว่ะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ วิ โอเคซอมบี้ใกล้หมดแล้ว ได้อยู่ เฮ้ยรีลูก โอเคซอมบี้ใจหมดแล้วอีกนิดเดียว โอ้ย เกือบไปโอเคผ่าน เตรียมตัวซื้อของครับ แมกกาซีนเนี่ยสำคัญ เติมเลือดซะหน่อย เติมเลือดเติมเลือด แล้วก็ซื้อเก็บไว้โอเค กระสุนลูกซองโอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมกระสุนซอง อีกที เวฟที่3เฮ้ยใครทิ้งอะไรเนี่ย เก็บเลยแล้วกัน <laughs> ใครไม่รู้แม็กทิ้ง ดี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  ใช้ปืนหน่อยก็ได้นะ <laughs> ดักจุดเกิดเรียกได้ว่าดักจุดเกิดเฮ้ยซอมบี้พยาบาลเนี่ยวิ่งไววิ่งไว โหระเบิดเพียบเลยมันซื้อระเบิดอย่างเดียวเลยไงวะเนี่ย โอเคยิงไปดูหลังไป นี่หลังมาจริงด้วยเฮ้ย อ่ะยิงไม่โดน <laughs> วิ่งดิรอเชี่ยอะไรล่ะ โอเคยิงก็จุก วิ่งไวไว แม่งไม่โดนเลยสัตว์เอ้ย วิ่งเลยจังวะวิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งจุกจุกได้อยู่จะหมดแล้วจะหมดแล้ว อุ้ยโดนหวด โอเค ตัวท้ายตัวสุดท้าย แถม มผ่าน โอเคM4 เหรอ เอามา M4 มา อ่ะชิบหายพอซื้อกระสุนไหมเนี่ย กระสุน เอา M4 มันต้องลูกซองดูท่าจะมีประโยชน์กว่า โอเคกระสุน พื้นที่ไม่เพียงพอไม่เป็นไร มา ลูก เฮ้ย ชิบหายวิ่งตัดหน้าผีแล้วกู โอเค เพียบ เฮ้ย โอ้โหลูกหมดเฮ้ย กระโดดสูงไป โอเคเฮ้ยติดมุกไอ้เบอร์2ชิบหายวิ่งมาเจอกัน เฮ้ยลูกหมดเปลี่ยนปืน มา โอเคไอตัวไหนนิ่งปล่อยมันดีลูก เฮ้ย เฮ้ย ยิงอะไรเนี่ยโอ้โหเพียบ ชิบหายเหลือ2คนเหรอ ชิบหายเหลือ2คนเหลือ2คน เรา โอ้ยเยอะไปเยอะไปเยอะไป ต้องปีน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  อุ้ยโดนแล้ว เฮ้ยติดติดจะติดอย่าติดนะโว้ย เหลือ โอเคยัง2คนอยู่วิ่ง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  วิ่งก็ยิงวิ่งก็ยิง โอเควิ่งก็ยิงได้อยู่วิ่งก็ยิงได้อยู่ ไอ้สองคนมันวิ่งแรงจังวะโอเควิ่งก็ยิงวิ่งก็ยิงวิ่งก็ยิงได้อยู่ จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วโอเค เหลือ8ตัว เฮ้ยข้างหลังเสียงตรงไหนวะ นี่ไง โอเค เหลือ3ตัว นอนจริงซะอย่างนั้นนะ โอเคสวยสวยสวย ซื้อกระสุนเลย ใช้แล้วก็ซื้อเดี๋ยวซื้อใหม่เก็บไว้ แม็กโอเคแม็ก มาแล้วตามจับ มา กระสุนมา กระสุนเพียบ โอเคเพื่อนเกินใหม่แล้ว เอ้ยเข็มซื้อได้ไหมได้อยู่ มามีอะไรซื้อได้อีก ซองอะเอามา เอาจากทางนี้ก่อนเลยแล้วกัน ระเบิดซื้อเพื่อพื้นที่ไม่พอ อุ้ยมาไง ดีลูกโอเคดีลูกจะไปขึ้นของดีมีประโยชน์ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวมาเยอะไปมาเยอะไป มา เยี่ยม เฮ้ยซองนี้ดีว่ะ ซองนี้ดีซองนี้ดี ซอมบี้เหลือเยอะอยู่เลยอะ ชิบหายแล้วมึงจะมาทำไมตรงนี้เนี่ย โอ้ยโดนตะปบโดนตะปบเฮ้ยเฮ้ย วิ่ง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  กระสุนมา ดีลูกดีลูก โอเค โอเคโอเคซอมบี้ใกล้หมดแล้วซอมบี้ใกล้หมดแล้วเหลือ2คนอีกแล้วอะไรวะเนี่ย เฮ้ยลูกหมดอุ้ยมีตัวอ้อม โอเค ชิบหายเหลือคนเดียวดีลูก โอ้โหตกใจตกใจ ก็มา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 ดิ มาดิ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 เหลือตัวเดียวตัวนี้ ไม่ต้องนั่ง ไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง กระสุนกระสุน กินยา ยาเข็มนี้มีประโยชน์ที่สุดแล้ว ซื้อติดไว้ ระเบิด ลูกซองเหรอ ทิ้งไปหน่อย ลูกเขียว ลูกเขียวมีประโยชน์กว่า โอเค มุมเดิมมุมเดิมกลับมุมเดิม เฮ้ยตายปะวะ ไม่ตายเหรอ อุ้ย อุ้ยโดนโดนถึงเหรอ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  ถึง อุ้ยซอมบี้หมวก3ข้อ3ไอ้นี่แหละตัวอันตรายวิ่งก่อนวิ่งวิ่ง ต้องวิ่งจุกวิ่งจุก จุกแล้วต้องวิ่งวนอะเอาง่ายๆ เลยไปเลยไปปล่อยเลยไป เฮ้ยเหลือ3คนเชี่ย หายไปไหนคนนึงอะ โอเคโอเคไม่ตามไม่ตามตัวกูโดนอะไรเนี่ย เฮ้ยกูโดนอะไร กูเลือดกูโดนอะไร กูโดนอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ซอมบี้อยู่ข้างล่างมันตีได้เหรอวะ อยู่บนรถ เมื่อกี้อยู่บนรถนะ เอาแล้วไง ซอมบี้อยู่ข้างล่างมันตีโดนได้ยังไง แม่งเอ๋ยแล้วซอมบี้เหลือเกือบ200กว่าตัวคนเหลือ2คนมึงดู ไม่น่ารอด ดูทรงแล้วไม่น่ารอดนี่เพิ่งเจอเวฟที่6เองนะเนี่ย เอ๋ย น่าจะไม่รอดว่ะ เลือด คนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้ว มึงซัดระเบิดอย่างเดียวเลย <laughs> แต่เอาจริงระเบิดมันมีประโยชน์นะปาแล้ววิ่งจุกปาวิ่งจุกอะ โคตรมีประโยชน์อะ ปาวิ่งจุกอะแต่ว่าระเบิดเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยถ้าติดมุมนี้เรียบร้อย เหลือคนเดียวแล้วครับเอาไงดี เอาไงดีพ่อหนุ่มอ้าวเอามุมนี้เสร็จดิ เอามุมนี้เสร็จดิ เรียบร้อยเรียบร้อย เมื่อกี้พลาด อ่ะเหลือ2คน โอเคสำหรับPUBG Zombie Survival ก็ ขอจบไว้เพียงนี้แล้วกัน โคตรยากเลย